ช้างแดงครับ ช้างแดงแปดสิบบาท
ช้างแดงแปดสิบบาทค่ะ
ครับ แล้วก็กำไลหยกนะครับแปดสิบบาทเหมือนกันครับ
กำไรหยกแปดสิบบาทค่ะ
แล้วก็โชคเก้าชั้นนะครับหนึ่งร้อยบาท
สวยมากเลยโชคเก้าชั้นนะคะ สีเขียวฟอร์มสวยๆ
แข็งแรงแล้วนะครับ รากแน่นๆเลยกระถางแทบแตกตัวเนี้ย
หนึ่งร้อยบาทน้องเจมส์บอกกระถางแทบแตกแล้วนะ อ้าว อันนี้อันนี้อันนี้ประกายดาวน้องเจมส์
ประกายดาวห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทโอ้
มีลูกมีเหมือนมีหน่อเล็กๆแล้วนะครับ ตอนนี้
เนี่ยสวยมากเลยกอใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆ
ครับแข็งแรงเลยครับ เลือกได้เลยนะครับ
แข็งแรง
ถามชื่อได้ครับ
อันนี้อะไรน้องเจมส์
อันนี้พินหน้าครับ
พินนาคเท่าไหร่
เอ่อพินหน้าเป็นไม้เนื้อเยื่อแม่ด่างนะครับ ตัวนี้
แม่ด่างเหรอ
ครับสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพินนาคนะ
ครับ
มีเชื้อด่างนะคะ
ใบ ใหญ่ๆเลยนะครับ
นี่นะ
แล้วก็ภูฉลูด่างอินโดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ใบใหญ่ๆ ภูฉลุด่างนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ
เงินไหลมาด่างเหลือง
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นี่นะคะมีสองกระถางนะ
แล้วก็จะเป็น ครับ มีบอลบอลนาญี่ปุ่นห้าสิบบาทครับ
บอนนาญี่ปุ่น กระถางละห้าสิบบาท
แล้ว
สตอม
สตอมห้าสิบบาทครับ
สตอมห้าสิบบาท
แล้วก็โมจิโต้ โมจิโต้ ห้าสิบบาทนะครับ
โมจิโต้ห้าสิบ
ต้นใหญ่หนึ่งร้อยครับ
ต้นใหญ่หนึ่งร้อย
ลายดุดุลายสวยๆเลยนะครับ
โมจิโต้สวยๆนะคะ
หน้ากากฟาโรนะครับหนึ่งร้อยบาท
หน้ากากฟาโลหนึ่งร้อยบาท แล้วในนู้นล่ะคะน้องเจมส์
อันนี้จะมี
นู่น
สามสิบบาททุกต้นเลยครับ
สามสิบบาททุกต้น
Big Dipper Coffee ครับ
อ่า
แล้วก็อะไร Diamond Head ครับ
โอเค
Lemon Lime ครับ
นี่ติดต่อน้องเจมมาได้เลยค่ะ
ต่อมาได้เลยครับ
อ่าค่ะ ขายของลูกค้าเลยค่ะน้องเจม
ครับ
ไปขายของลูกค้าเลย
add ไลน์มาที่เบอร์ได้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ได้ได้ add ไลน์มาที่เบอร์น้องเจมได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นเล็บ
ตอนนี้อะไรน้องเจมส์สวยจังเลย
อันนี้เป็นหยกจักรพรรดิครับ
ฟอร์ม หยกจักรพรรดิเท่าไหร่น้องเจมส์
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะหยกจักรพรรดินะสวยมาก
ครับ
สวยมากมาก
ถามชื่อได้นะครับ
อันนี้ยี่สิบทั้งหมดนะคะยี่สิบทั้งหมดนะ
อันนี้เรา ราคาลดราคาปกติขายสามต้นร้อย
สามต้นห้าสิบอีกต่างหาก ห่อเงินห่อทองใช่ไหม
อ๋อครับ
ห่อเงินห่อทองแปดสิบบาท สวยๆทั้งนั้น อันนี้เท่าไหร่นะ
หกสิบบาทครับตอนนี้
หกสิบบาท
ครับ
กอเบลเลอร์เบล่ากอเบลเลอร์เบล่าเลยเจมส์
อัญมณี <laughs>
อัญมณีหกสิบบาท อันนี้คือ
บิโกเนียครับหกสิบบาท
บิโกเนียหกสิบบาท
ครับ
นี่นะคะร้านน้องเจมส์ก็จะมีประมาณนี้นะ ดูป้ายแล้วกันเนี่ย หายเป็นนาน <laughs> หายเป็นนาน หายเป็นนาน ทักมาได้เลยค่ะ